พี่อุ้ยนะคะเป็นเจ้าของกิจการอยู่บนห้างสรรพสินค้า
จินตนาเชียงอิน อาชีพนวดแผนไทยค่ะ
จันทีค่ะ อาชีพแม่บ้านอายุ 52 ปี
อนิดาค่ะ อาชีพแม่บ้านนะคะ อายุ 52 ปีแล้วค่ะ
ชื่ออมรพันธ์รอดไทยนะคะ เป็นพนักงานบัญชีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
เข้ามาสัมมนาในคอร์สของสัมมนาออนไลน์ของโปรเจกต์สร้างเงิน 128 นะคะ เนื้อหาสาระนะคะและวิธีการโอ้มันมีความรู้สึกว่าพี่อุ้ยได้เติมเต็มประสบการณ์ความรู้เยอะแยะมากมายเลย เวลาในการใช้ในการบรรยายมันเหมาะสมมากๆเลยนะคะ กับความรู้ที่เราได้รับ
ก็รู้สึกว่ามีความรู้เพิ่มขึ้นบนโลกออนไลน์ดีมากเลยค่ะ
เป็นอะไรที่ดีมากๆ ทำให้ตัวเรามีโอกาสเข้าใจมากขึ้น แล้วก็มั่นใจในโปรเจกต์สร้างเงิน 128
ประทับใจมากๆเลยค่ะ 1 ชั่วโมง เราได้ความรู้สามารถตอบโจทย์กับเราได้
ผลที่ดิฉันได้รับก็คือว่าทางโค้ชแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยดูแลเอาใจใส่ แล้วก็สอนเกี่ยวกับแผนงานแผนธุรกิจเป็นข้อมูลบนโลกออนไลน์ในปัจจุบันนี้เลยค่ะ เป็นประโยชน์สำหรับดิฉันมาก
พี่อุ้ยอยากจะฝากบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ามาฟังสัมมนาออนไลน์โปรเจกต์สร้างเงิน 128 ที่พลาดโอกาสไปแล้วนะคะลองเข้ามาฟังดูนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าโปรเจกต์สร้างเงิน 128 มันมีวิธีการที่ทำง่ายเพราะเขามีระบบมีแพลตฟอร์มให้เราแล้วพี่อุ้ยก็เข้ามาสัมผัสแล้ว แล้วมันก็เกิดผลจริงๆกับตัวพี่อุ้ยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเข้ามาฟังเข้ามาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่ามันทำได้ง่ายทำได้จริง
เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่พลาดโอกาส รอบที่ผ่านมา รับรองเข้ามาแล้วจะได้สิ่งดีๆ แน่นอนค่ะ เข้ามาแล้วชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ
อยากจะบอกเพื่อนๆ หรือฝากไว้กับเพื่อนๆ ว่าหากท่านสนใจจะเข้ามาเรียนโปรเจกต์สร้างเงิน 128 นะคะ มันดีมากเลยค่ะ ถ้าลองเปิดใจของท่านดู เป้าหมายและความสำเร็จที่ท่านต้องการอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณทางโค้ชแล้วก็ทีมงานได้สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้น ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ